ดูตากำลังนั่งเด็ดใบกัญชาครับ ดูตาชื่นครับ ตา ตา ตาทำอะไร
อ่ะ
ขายกัญชานี่
เออ
ฮะ
ได้อะไรล่ะ
ใคร
ฮะ
ใครนี่ใคร
เออ อร่อยบ่
ใครจะ
ไอ้ยา
จำไม่ได้อีกแล้ว
อ้าวกินเลย
อะไร
อ่าแม่
ชมอโอ้ย
ฮะ
ชมอโอ้ย ตาจำไม่ได้ตาจำชื่อไม่ได้
ชื่อไม่ได้ลืมชื่อไปหมดแล้ว
อ่ะน้องแขกด้วย
เออแม่ยกแข้งนี่
บ้าน
อ่า
ยี่ไม่เจอกันแป๊บเดียวเองลืมแล้วโอ้ ดูตากำลังผลิตใบกัญชาครับ ตาขยันเด้อตา
เออไม่ใช่นะกำลังข้าง
เดี๋ยวไปหาย่ากันเด้อตา
เออ
ย่า ไหนแขนอะ แขนย่าเป็นไร ดูดิไปโดนชนหน้าต่างนี่
ชนหน้าต่างตรงนั้น
ตรงนั้นเนี่ย เห็นพิเชษว่าเลือดไหลไม่หยุดเลยเนี่ย
ไหลตั้งแต่
ยาย
จนบ่าย
ยายขยันเดินนะ ยายเดินไปไหน ไหนหน้าต่างเนี่ย
อืม
เปิดไว้เหรอ
เปิดไว้
ลุงแขกว่าใครสงสัยคนแรกพอดเลยสงสัยคนแรกกับเบส
สงสัยอะไร
ไอ้ตรงหน้าต่าง
อ๋อ
ใส่ทวดโดนหน้าต่าง
อ๋อ แต่ย่า ย่าโดนหน้าต่างย่าก็ไม่รู้นี่ว่าโดนอะไร
ไม่รู้นั่งเฉย
แล้วเลือดก็ไหล
เลือดก็ไหลไต่มือก็ล้วงตังให้ร้านซื้อขนม
โอ้
ร้านก็ไม่เอาเงินเยอะมีแต่แบงค์
ยี่แต่แต่แต่ดูหน้ายายสรอจนเนาะ หน้าหน้ายายดีกว่าครั้งก่อนนะ
ผมยาวแล้วเดี๋ยว
แต่ ตรงนี้เป็นแค่แขนเนาะ ขาก็เริ่มอันนั้นแล้ว
ขาเริ่มหายแล้ว
หาเริ่มหายแล้ว โอ้
เธออย่างนั้นเจ้าจะเฮ้ย
จาระยังสวยอยู่เลย
เออ
เอาให้ติ๊บ ให้ห้าร้อยครับ
เออมองอายุเป็น
เอาไว้ไปเที่ยวคาราโอเกะกัน
ช่วยกัน
ย่าชอบไหว้อีกแล้ว
ยายวายเทวดาสุบท
ฝนตกเลย
สู้ฝนตกเลย หลานมาฝนตกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอารถมาเข้าร่มก่อนนะย่านี่ของใครเอ่ย อันนี้ของใครเอ่ย
ขอบคุณครับลุงแขกก่อน
อันนี้ของใครเอ่ย เอากินกับข้าวเนี่ยเนี่ยอร่อยมากเลยพี่โป้ เอาย่านมโอวัลติน ไอกระเป๋านี่ของผมเนอะ
เออ
ได้เขียดมา กับแกล้มอย่างดี น้อยยาเนาะ กับแกล้ม กับแกล้มเหล้าขาว
เอาใส่ตู้เย็นเนอะ
เก็บได้กี่วัน
หลายวันเลยตากแห้งแล้ว
แซ่บอาปองหาเนี่ย
ตอนนั้นขายไม่ได้ไง
มีกรอบหมู
นี่ครับอาปอง
ช่วงไอ้ ช่วงไอ้โควิด
ผู้ที่เก่งที่สุดในสามารถว่าในในประเทศได้ไหม ในโลกเลยเนาะ
ไม่รู้เลย
หากบหาเขียดหาตุ๊กแกหาอะไรได้หมดครับ โอ้ฝนตกครับ เดี๋ยวนั่นตาชื่นอยู่ตรงนู้น ตาชื่นกำลังอันนั้นต้นกัญชาอยู่ นั่นไงตาชื่นกำลัง กำลัง กำลังเด็ดใบกัญชาอยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปเล่นกับแกอีกรอบ มาวันไหน
มาวันนี้แหละมันไปแซมมา มัน
โอ้โหบรรยากาศโคตรดี
มันไปดูมัน
โอ้ตาขยันมากเลยครับ อันนี้เขาเรียกว่าต้นกกนะ อันนี้เขาเรียกว่ากกนี่ตากก อันนี้เขาเอาไปทำอะไรตา
เอาไปทิ้ง
ฮะ
เอาไปทิ้ง
อันนี้เอาไปทิ้งเหรอ
เออ
อันนี้ล่ะ
อันนี้ ผ้าผ้าซักเลย
อ๋อ โอ้ตาขยันมาก พอพอได้จากกองนี้มาก็มาเป็นอย่างนี้ครับ อาจะเอาไว้ไป ทอเสื่อมั้ง ทำเสื่อก็ได้ ตาขยันมาก นี่ครับบรรยากาศ ฝนตก
ว่าตกแค่ลมแรง คนใจนักนะ
เอามอเตอร์ไซค์มาด้วยนะนี่ มอเตอร์ไซค์ลุยโคลนกลับ โอ้บรรยากาศโคตรดีอ่ะ ห้ามแรงกว่านี้นะครับ พอตาแกทำงานแกไม่ค่อยคุยกับใครเลย <laughs> แต่ชื่นแต่ชื่นไม่คุยด้วยครับ กำลังตั้งใจทำงานอยู่ อันนี้เขาเอาไปทำเสื่อหรือเปล่า
พอเรือเขาเขา
พอเสื่อ
เออ
แต่เอาไปตากก่อนเนี่ย
เออนี่ตาของแม่
อ๋อ พอเอาพอเอาไปตากแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
เออฉีดฉีดเอาท้องมันข้างในเอาออก แล้วมันทอด
แล้วนี่ล่ะ
นั่นแหละท้องมันข้างในอ่ะเอาออก
เอาไปย้อมสีไหม
ไม่ยอมเราไม่โต
อ๋อ
โอเค รักมัน
นี่ครับเขายังทำอยู่นะ ยังเป็นงาน handmade อยู่ ตาชื่น ตาชื่นทำงานนี่ไม่คุยกับใครเลย
ใช่ค่ะ
ตาชื่น
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้เงินแกไว้ดีกว่า ย่า ย่าจะไปอยู่กับแขกนะ
บ้านยังเป็นเด็ก
ไปอยู่ไหม
การดู
แค่คนที่ขายมัน
เยอะ
ยายกินด้วยเขาจะทำให้ยายกิน
ยายจะกินอะไร
เยอะ
<laughs> ยายกินอาหารฝรั่งนี้ยายก็กิน
กินอะไรก็กิน
ใช่
ยายไม่สน
ใช่ดอก เดี๋ยวยายไปอยู่ด้วยยายจะเมาทุกวันเด้อ <laughs> นี่ครับ แขนดูแขน
เก็บหัว
หายแล้ว ดีขึ้นแล้ว
มันขึ้นละ
ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ
ว้าวตัวนอกเจ้า